นั่นไงใช่เลย
ครับน้องนกครับตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Fresco Cafe นะคะ เป็นร้านกาแฟของพี่ชายนกเอง
โอ้โหสุดยอดเลยครับ เหรอ
ซอยรามคำแหง 164 ค่ะ เข้ามาง่ายๆนะคะ เลี้ยวเข้าซอยมานกว่าสัก100ประมาณ100 เมตร ก็จะเจอร้านนี้นะคะโดดเด่นเป็นสง่าอยู่นะคะ
ครับ กำลังง่วงๆเลยฮะ
อยู่ กำลังง่วงๆตื่นเลยอาจารย์คะ
<laughs> ครับตื่นแล้ว ครับ
ร้านนี้ต้องบอกว่านกเคยมาแอบชิมแล้ว
อืม
แล้วก็บอกว่าอร่อยจริง วันนี้ก็เลยเชิญอาจารย์มานะคะ
ครับ ต้องพิสูจน์กันแล้ววันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ต้องพิสูจน์ งั้นเราเข้าไป ทักทายพี่หมูแล้วก็ไปชิมกาแฟชิมอาหารอร่อยๆที่นี่กันดีกว่าค่ะ
ครับ ไปเลยครับท่านผู้ชมครับเชิญครับ
อาจารย์คะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในร้าน
ครับผมครับ
Fresco Cafe แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะพี่ชายสุดหล่อของนกก็ยืนอยู่ตรงหน้าเราแล้วค่ะใช่ค่ะสวัสดีค่ะพี่หมูค่ะ
ครับ ตรงนี้เลยนะฮะ ครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับรัชนก
สวัสดีครับพี่หมู โอ้ เห็นหน้าพี่หมูนี่หิวกาแฟแล้ว
นี่
อ๋อครับ
ครับ
ต้องบอกว่าด้วย
ผมมาถูกที่แล้วครับ
<laughs> อย่างที่บอกว่านกมาแอบชิมแล้วนะ
ครับ
<laughs> มัน
คะ ต้องบอกว่าอร่อยทุกๆเมนูเลย แต่ว่าวันนี้ค่ะ
โอ้ครับ
เรามาเยี่ยมอย่างเป็นทางการทั้งทีนะคะเมนูต่างๆวันนี้นกจะไม่สั่งค่ะจะให้ตามใจพี่หมูแล้วแต่พี่หมูจะจัดหาเมนู
ครับ อืม ครับ
ได้เลยครับผม
เครื่องดื่มอร่อยนะคะ มาฝาก
ครับ
นกแล้วก็ให้แฟนๆได้ชม แล้วก็ได้ดูการชิมของนกกับอาจารย์ไปค่ะอาจารย์คะ
ต้องรบกวนพี่หมูแล้วครับวันนี้ครับ
ครับยินดีครับยินดีมากเลยครับ
จัดเต็มเลยค่ะ ค่ะ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวนกกับอาจารย์จะไปนั่งรอที่โต๊ะนะคะพี่หมู
ได้ครับ
ค่ะ
ไปครับท่านผู้ชมครับเชิญครับ
เดี๋ยวจัดไปให้ครับครับเชิญเลยครับข้างในครับ
อาจารย์ค่ะโอ้
ครับ
โห พี่หมูตะเตรียมเครื่องดื่ม รวมไปถึงอาหารหลากหลายเมนูจากร้าน
ครับ
Fresco Cafe ให้เราเต็มโต๊ะไปหมดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะต้องให้
ใช่เลยครับเยอะแยะเลย
พี่หมูแนะนำเมนูต่างๆ
เอาประเภทไหนดีฮะเอาเป็นอาหารก่อนหรือเครื่องดื่มก่อนดีน้องนก
ค่ะ เอาเป็นอันนี้เรียกว่าเป็น
ชุดแรกนี้
อาหารว่างใช่ไหมคะ
อันนี้
ครับ
พี่หมูเรียกว่า
มันเป็นอาหารเช้าแต่ว่าบางคนเขาก็ทานทั้งวัน
ครับ
อ๋อ
นะครับ
อ่า
ค่ะ
มันมีพวกแฮมชีส toast
อื ม
ค่ะ
ทูน่า toast
โอ้โห
ก็คือเรามีให้เลือกทั้งทูน่า
อ่า
อันนี้
แฮม
ครับ
ทูน่าใช่ไหมคะ
ด้านนี้เลย
ไส้กรอกเป็นพวกเป
ค่ะมีไส้กรอก
ครับ
็นแฮมชีส toast ทูน่า toast
ค่ะ
อ่า
มันมีหลายลักษณะ
ค่ะ
แต่เชื่อมาว่ามาที่เนี่ยฮะร้านนี้ไม่ให้อ้วนมีอาหาร diet อื่นๆแล้วก็เครื่องดื่ม diet ในตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเครื่องดื่มสุขภาพสำหรับ
ครับ อ่า
น้ำสกัดผลไม้
น้ำสกัด
ไม่มี น้ำตาลเป็น
โอ้โห
โอ้โห
ผลไม้ล้วนๆเลยครับเข้ม
ค่ะ
นะฮะ
ข้น
อันนี้เรียกว่า
สกัด
อร่อยและก็ได้สุขภาพด้วยที่สำคัญค่ะ
ครับ
ครับ
แอบได้ยินมาว่าของร้านพี่หมูเราเนี่ยผลไม้เราไม่ได้ล้างธรรมดานะคะอาจารย์
อืม ครับเป็นไงฮะ
เรามีการทำความสะอาดแบบไหนคะพี่หมู
เราแช่น้ำโอโซน
ครับ น้ำโอโซน
เราเป็นเครื่องโอโซนนะครับ
ค่ะ
อ๋อครับครับ
เครื่องโอโซนนี้มันจะ ไล่สารเคมีออกไปหมดคือผลไม้เนี่ยเราไปล้างก่อน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ล้างเสร็จแล้วก็เอามาใส่น้ำเปล่าแล้วก็ทำเครื่องโอโซนแช่ 30 นาทีผลไม้ทุกชิ้น
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าเวลาเราสกัดเราใส่ไปทั
เออ้
งลูกทั้งเปลือกเลย
ทั้งลูกเลย
อ๋อเขาไม่เติมน้ำตาลไม่เติมอะไร
ก็ได้
ไม่ได้เติม
ฮะ
ใช่ค่ะ
น้ำตาล
อืม
ก็ได้วิตามินที่เปลือกได้กากใยไปด้วยอย่างนี้
ก็คือ
โอ้
ค่ะ
วิตามินซีก็อยู่ครบถ้วนจาก
ค่ะ
ครับ
น้ำ
ค่ะ
พี่หมูครับร้านตรงเนี้ยฮะที่พี่หมูเปิดมาเนี่ยฮะร้านอยู่ตรงไหนครับช่วยบอกท่านผู้ชมได้ไหมครับ
อยู่ซอยรามคำแหง
อืม
164ครับ
นี่
อ๋อดูสี่
รามคำแหง 164
เออ
ครับ
ครับเปิดได้กี่โมงถึงกี่โมงครับ
นั่นเองค่ะ
เปิดตั้งแต่6:30 ถึง1 ทุ่มครับตอนเช้าสำหรับคนที่จะทานอาหาร
เช้า อืม อาหารมื้อรวดเร็ว
ทานกาแฟตอนเช้าหรือ
อ่า
อาหารเช้า
เรียก
สะดวก
แต่เราก็เสิร์ฟทั้งวันนะครับ
อืม
เรียกว่าฝากท้องได้ทุกมื้อเลยตั้งแต่
ไปจนถึง ครับ
<laughs> ครับ
เช้าเที่ยงเย็นเลยค่ะ
ผม
แล้วอย่างคอกาแฟอย่างผมกับน้องนกอาจารย์จะกาแฟนี่มีรสชาติอะไรบ้างที่
แล้วก็ อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
กาแฟผมมีทั้งกาแฟร้อนกาแฟเย็นนะครับก็มีพยายามจะคิด
มี แนะนำไหมครับ
อย่างเช่น
ที่สุด
ตัวใหม่ล่าสุดเราก็อเมริกาโน่น้ำมะพร้าว
เห็นมีมะพร้าวด้วยอ่า
อ๋ออันนี้คือน้ำ
มีเนื้อมะพร้าว
นี่เนื้อมะพร้าวด้วยค่ะ
มะพร้าวด้วย เนอะ
ให้ทานด้วยครับ
ค่ะ
น่าทาน
คือปกติอเมริกาโน่มันก็คือกาแฟดำ
ค่ะ
อ่า
ผสมน้ำ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เราแทนที่จะเป็นน้ำเปล่าเราใช้มะพร้าวน้ำหอม
อืม
โอ้โห
น้ำมะพร้าวน้ำหอม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเนื้อ
อ๋อ
ใช้มะพร้าวสดเลยนะครับ
มะพร้าวให้ด้วยโอ้โห
ครับครับแบบร้อนๆก็มีเนี่ยอย่างเมนูนี้อะไรฮะ
กับกาแฟร้อนครับกาแฟลาเต้ร้อนกาแฟปูร้อนก็คือ
กาแฟร้อน ครับ อ่าฮะ
เครื่องดื่มร้อนก็มีทุกอย่าง
ครับ
เมล็ดกาแฟเราใช้ บราซิลซันโตสของ
โอ้โห
โอ้โ
บราซิล
ไม่ธรรมดาเนี่ยนี่โกอินเตอร์เนี่ยอาหารแต่ละชนิดเนี่ย
ห ค่ะ ไม่ใช่กาแฟธรรมดาเสียแล้วค่ะ
<laughs> ครับ ใช่ใช่ใช่
ครับผม
อาจารย์
เออสุดยอดจริง
ค่ะ
แล้วก็มีบางอันก็มาจากทางเชียงราย
ๆอืม อืม
ของบางขอนเป็น
ค่ะ
อ๋อ
กาแฟที่ในพื้นที่ที่มันเป็นปลูกในที่สูงอากาศ
ครับ
ค่ะ
ดี
อืม
ค่ะ
แล้วมันจะรสชาติได้กาแฟที่มีคุณภาพ
อืม ค่ะ
ครับ
พี่หมูครับทำไมพี่หมูมาเปิดร้านกาแฟมีความคิดไงกับอาหารที่ดูแล้วรู้สึกว่าดีต่อสุขภาพด้วยแล้วก็บรรยากาศที่ร้านเนี่ยดูสบายๆเห็นคนเข้าร้านนี่เยอะแยะ
อ๋อ
โอ้โหเต็มร้านไปหมดเลยค่ะอาจารย์
มากมาย เต็มร้านตลอดเลยฮะเพราะอะไรครับอืมครับ
ครับผม คือตัวเองเป็นคนดื่มกาแฟอยู่แล้ว
อ๋อมันก็ชอบ อ๋อเป็นนักกินอยู่แล้วด้วย <laughs> คอกาแฟ
ครับแล้วก็ชอบทานนู่นทานนี่ชอบ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็เลย
อืม
สรรหาของอร่อยอ่า
ครับผมเปิดร้านกาแฟมาก็เลย
เออ
เน้นบรรยากาศนั่งสบายๆ
ค่ะ
ครับ
ทุกเมนูผมคิดเองหมด
อ
โอื้
ม
ครับลองผิดลองถูกมาร้านนี้
ลองคิดเองเนื่องจากเป็นคนชอบทานครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วก็เลย
อืม
เอาที่ตัวเองชอบทานแล้ว
ค่ะ
อ่าฮะ
ประยุกต์ไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ
เรียกว่าหาสไตล์
พยายามมีเมนูใหม่ๆมาเรื่อยๆเมนูแปลกๆที่ต่างจากร้านอื่นที่เขาไม่มีกัน
อืม ครับ
ค่ะ
โอ้โหฟังอย่างนี้แล้วชื่นใจนะฮะ
เรียกว่า สร้าง signature ให้ร้าน
พยายามคิดของ
ใช่นี่แสดงว่าน้องนกอยู่ใกล้ๆเนี่ยมาแวะประจำเลยนะฮะ
ของตัวเองนั่นเอง โอ้โห จริงๆหนูถือว่าบ่อยค่ะอาจารย์
เออพี่หมูได้ทราบข่าวว่าที่นี่ได้รับคุณภาพจากกทมด้วยครับ
กรมอนามัยของกทม
ค่ะ
มาตรวจ
อ๋อ เรื่องอาหารเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มทุกอย่าง
อ๋อ
ว่าของเราถูกสุขลักษณะ
ว่ามีสารเคมีถูกสุขลักษณะไหม
อืมใช่
ค่ะ
แล้วก็ เขาก็จะมาตรวจ
อืม
พอผ่านได้เกณฑ์สัก2-3
ครับ
อาทิตย์เขาก็จะนำป้ายมาให้
ค่ะ อ่า
อื ม
ซึ่งเราเปิดมา3 ปีเราก็ได้มา2 ป้ายแล้ว
โอ้โห
แล้วที่นี่ไม่ใช่ได้ดาวเดียวนะฮะคือของกทมเขามี3ดาว
ค่ะ ค่ะค่ะ ได้เต็มเลย
พี่หมูได้กี่ดาวครับ
3 ดาวครับ
สามดาวเลยค่ะ
นี่ ครับท่านผู้ชมครับช่วงแวะชิมริมทางวันนี้โอ้โหน้องนกขอบคุณมากๆเลยฮะที่พามาแวะชิมริมทางอาหารอร่อยกาแฟดีๆและก็ขอบคุณพี่หมูด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับที่ให้เกียรติร้านครับ
นี่ใกล้บ้านสบายแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับแต่ว่านะฮะเรื่องราวดีๆอะไรเซ็นดีๆยังไม่จบนะฮะเดี๋ยวเราก็จะได้มีโอกาสได้วิเคราะห์กับผู้บริหารใจดีอย่างพี่หมูครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะพบกับในช่วงของวิเคราะห์ลายเซ็น
ครับผม
ค่ะ
นะครับน้องนกนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
สักครู่นะท่านผู้ชมนะฮะเรื่องราวของลายเซ็นเส้นสายประกายชีวิตของพี่หมูกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
นั่นไงใช่เลย